กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร.
ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคม 2563 ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้ได้มีการบูรณาการร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดขอนแก่น และโรงพยาบาลขอนแก่น ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวน 2 แห่ง โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 40 คน มาในด้านของความปลอดภัยกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดเหตุและสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์และกำกับฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ของสถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทาน และผลิตแหอวน โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกซ้อมจำนวน 855 คน ทั้งนี้การฝึกซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ในวันที่ 20 ตุลาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกา นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อรับทราบนโยบาย ข้อสั่งการ และติดตามผลการปฏิบัติงาน รวมถึงร่วมหารือแนวทางวิธีการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมแรงงานจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศรัทธา คชพรายุค รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน มาต่อกันที่งานนิติการค่ะ ในวันที่ 21 ตุลาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางสศิธรแพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวหนึ่งฤทัยสิงห์เสนา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้ารับฟังคำพิพากษา กรณีนายจ้างสถานประกอบกิจการประเภทผลิตเยื่อกระดาษ และประเภทกิจการเลี้ยงสัตว์ ฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ผลการพิจารณา ศาลพิพากษายกฟ้องทั้งสองคดี ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยและค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า พร้อมดอกเบี้ย รวมเป็นเงิน 375,875 บาท ค่ะ และในวันเดียวกันนะคะ เวลา 14 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางณัฐรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ ณ ห้องประชุมใหญ่ บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน สาขาขอนแก่น โดยมีคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมอบรมจำนวน 11 คน และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันที่ 23 ตุลาคม 2563 เวลา 6:30 น.นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น และนางวนิดามูลมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมพิธีวางพวงมาลาในกิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายสมศักดิ์จังตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีค่ะ และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 043-236-737 ต่อ 103 หรือ 104 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ